กับคลิปนี้นะครับผม พบกับทางช่อง Motorcycle Review อีกแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับทางช่องไม่ได้มารีวิวในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแต่ว่าจะนำความรู้เกี่ยวกับ เรื่องรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมครับผม สำหรับหลายท่านนะครับผมอาจจะพอทราบแล้วนะครับผม ในส่วนของตัว Eco Sticker นะครับผมว่า มีประโยชน์แล้วก็ บอกถึงอะไรบ้างนะครับผมแต่หลายท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ ทางช่องเลยจะนำข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับตัวสติกเกอร์สีเขียวนี้นะครับผมที่มีติดอยู่ในรถใหม่ทุกคันเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ผมได้มีข้อกฎหมายนะครับกำหนดออกมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับผม ครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัว Eco Sticker นี้นะครับผม มีอะไรบ้างนะครับในตัวสติกเกอร์นี้นะครับ ตัวแรกนะครับผมตัวสติกเกอร์นะครับจะบอกนะครับอัตราการปล่อยนะครับผม ตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมซึ่งรุ่นที่ผมกำลังอธิบายอยู่นี้นะครับ ยกตัวอย่างมานะครับ เป็นรุ่น Honda PCX นะครับปี 2020 ซึ่งอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่ที่ปริมาณ 47 กรัมนะครับต่อกิโลเมตรนะครับผม แล้ว ตัวถัดมานะครับผมก็จะบอกถึงอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ซึ่งรุ่น PCX นี้นะครับก็ระบุอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับต่อ 100 กิโลเมตร นั่นก็คือ 50 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองครับ แล้วก็ จะได้ในส่วนของมาตรฐานนะครับมอกนะครับผมในด้านมาตรฐานมลพิษนะครับ ก็จะได้มอกด้วย แล้วก็ได้มาตรฐานยูโร 4 ด้วยนะครับผม และถัดมานะครับในด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยครับ ซึ่งจะมียางล้อนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกนะครับผมซึ่งตัว PCX นี้นะครับ ก็ยางล้อนะครับก็ได้มอกครับผมได้มาตรฐานมอกเรียบร้อยครับ แล้วก็ ตัวเบรก ABS จะไม่มีนะครับ เพราะว่ารุ่น PCX นะครับไม่มีระบบเบรก ABS แต่สำหรับรุ่นไหนนะครับที่มีระบบเบรก ABS ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ครับ ซึ่งผู้บริโภคก็สามารถดูผ่านสติกเกอร์ตัวนี้ได้เลย และข้อมูลถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับของยี่ห้อรถนั้นๆนะครับ ซึ่งยี่ห้อที่ผมกำลังอธิบายอยู่นี้นะครับ ยกตัวอย่างมานี้ก็คือ ยี่ห้อ Honda นะครับ รุ่น PCX แล้วก็รหัสรุ่นนะครับก็คือ WW 150 LTH แล้วก็จะมีบอกหมายเลขตัวถังนะครับ บอกคร่าวๆนะครับ ไม่ได้บอกเต็มครับผมก็จะบอกในส่วนของ ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขด้านหน้านะครับผมแต่ไม่ได้บอกระบุชัดเจนครบทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีบอกถึงปริมาณกระบอกสูบครับ ขนาด 149.3 cc นะครับ แล้วก็จะบอกระบบเกียร์ด้วยครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ automatic ของ Honda ก็ V-Matic นะครับผมแล้วต่อมานะครับจะบอกถึงเชื้อเพลิงนะครับผมเชื้อเพลิงผสม E20 เนี่ยตัวนี้สามารถเติม E20 ได้นี่ครับ แล้วก็ รวมถึงการบอกโรงงานผลิตนะครับผม โรงงานที่ผลิตรถรุ่นนี้ก็จะเป็นบริษัทไทย Honda นะครับ Manufacturing จำกัดนะครับผมแล้วก็ด้านขวาก็จะบอกผู้ผลิตแล้วก็ผู้นำเข้านั่นก็คือ Honda นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมสุดๆเลยก็จะบอก ราคาขายปลีกแนะนำเป็นราคาภาษีสรรพสามิตนะครับจะไม่ใช่ราคาที่แบบรวมค่าจัดส่งแล้วก็ภาษีแล้วก็ขวามุมล่างเลยก็จะมี QR code นะครับซึ่งถ้าเกิดนะครับผู้บริโภคนะครับสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR code ณตรงสติกเกอร์ตัว Eco Sticker นี้ได้เลยก็จะเข้าไปสู่ในลิงก์ของเว็บไซต์ motorcycle.go.th ซึ่งก็จะบอกนี่แหละครับบอกให้ข้อมูลของ Eco Sticker ตัวนี้แล้วก็จะมีแคตตาล็อก ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้บริโภคนะครับที่กำลังสนใจรุ่นนี้สามารถดาวน์โหลดแคตตาล็อกจากตรงเว็บไซต์นั้นได้เลยนะครับผม และนี่ก็คือนะครับประโยชน์ของตัว Eco Sticker นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่นะครับที่รถใหม่ทุกคันนะครับผมที่ต้องมีติดไว้ในรถนะครับบางคันจะติดไว้ตรงบังโคลนท้ายแล้วก็บางคันก็จะติดไว้ตรงที่เก็บของด้านในนะครับผมซึ่งเราก็สามารถ เลือกดูแล้วก็เปรียบเทียบด้วยนะครับเพื่อ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อสำหรับคนที่แบบ รักโลกก็อาจจะเลือกรถที่มีการปล่อยอัตราก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้อยแล้วก็เรายังทราบถึงอัตราสิ้นเปลือง ของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับว่าแต่ละรุ่นนะครับกินน้ำมันแค่ไหน และนี่นะครับก็คือข้อมูลดีๆนะครับที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ช่วยฝากกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับได้มีคลิปดีๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์มาฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ